โมรักท <Ooh. S 3> ี่ไหมนะโมรัก <kaç> ที่ไหมนะโมรักที่ไหมนะโมรักที่ไหมนะโบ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 รักที่ไหมนะโมลักที่ไหมนะโบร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 ักที่ไหมนะโม

แต่น้อยก็ก็รักมากอ่ะ